สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสิ่งหนึ่งครับที่ผมทำผักสลัดมา ก็หน้าหน้าฝนปีนี้ก็ปีที่ห้าแล้วละครับ และทีนี้ผมพามาดูชั้นวางครับที่เราใช้ทำผักสลัดเนี่ยในรูปแบบของผมเนาะมันก็ใช้ได้หลายอย่างหลายคนก็ใช้อิฐบล็อกใช้เหล็กใช้ท่อ พี วี ซี ใช้ไม้ต่างๆ แต่ตรงนี้ผมพามาดูครับว่าในส่วนของผมทำยังไงขนาดโรงเรือนผมผมยังใช้ไม้อยู่เลย ไม้ไผ่ธรรมดาอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ เอาละครับ จะเลยหน้าร้อนนะครับ จะเข้าหน้าฝนนะบ้านผมก็ฝนมั่งไม่ฝนมั่ง ผักก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อยู่ไซส์แบบนี้ มียืดมั่งเนี่ยฮะ เพราะว่าฝนตกแดดไม่พอก็มียืดมันเป็นเรื่องปกติครับ ใครๆก็ยืด เพราะว่าแดดไม่พอนั่นเองอ่ะนี่ผมจะพามาดูตัวนี้ ตัวที่ใช้วางลังแบบนี้อ่ะวัสดุตรงเนี้ยแตกต่างทุกคนแตกต่างกันแน่นอนครับ ใช้แบบไหนยังไง ผมคิดได้ยังไง ผมก็คิดของผมแบบนี้นะครับ ผมทำว่าผมใช้ระยะสามเมตร ลังปลาแซลมอนเนี่ย ผมพูดถึงของของกล่องปลาเนาะ ตอนนี้พอผมใช้กล่องปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขนาดคร่าวๆ ผมไม่เคยวัดเลยว่ามัน เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ หรืออะไรเนี่ย ผมจะกะคร่าวๆว่าเขาจะยาว แปดสิบ กว้าง สี่สิบ โดยประมาณ แค่นั้น แล้วผมใช้ตัวเนี้ย เหล็กเนี่ยผมใช้ระยะเหล็กขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง นิ้ว หนา หนึ่งจุดห้า ถ้าหนา หนึ่งจุดสอง มันบางไปผมสงสารคนเชื่อม ผมกลัวว่าจะทะลุ ผมก็เลยออกแบบให้เขาทำแค่นี้ ความสูงผม สี่สิบ ระยะห่าง สี่สิบ เมตร เหล็กวิ่งตรงกลางนี่ สอง เมตร ถ้าเอาเสามาไว้ตรงมุมได้จะดีครับ จะดีเลย มันจะรับน้ำหนักได้ดี แต่ผมเว้นตรงนี้ไว้ ห้าสิบ เซนนี่ส่วนตรงนี้ ห้าสิบ เซน เพราะผมจะได้ประหยัดเหล็กข้างล่างไปอีก หนึ่ง เมตร ตรงนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนยังไง ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ดู แค่นั้น ส่วนตัวนี้ผมใช้แค่สามตัว ตัวด้านข้างนี้ก็เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เพราะว่ากันแค่ไม่ให้เหล็กเขาโยกไปมา ใช้วัสดุอื่นได้ไหม ได้ครับ ไม่เป็นไร ใช้ได้หมด แต่ผมน่ะ อย่างผมพูดบ่อยๆว่าผมจะเน้นการลดต้นทุน โรงเรือนผมใช้แบบนี้ ไม้ไผ่ดูสภาพครับ แต่ตัวเนี้ยต้องคงทนถาวรว่ารับรับน้ำหนักเยอะครับ ลังหนึ่งลังเนี่ยใส่น้ำเต็มน้ำหนักก็หนักเอาการอยู่ สามเม็ดใส่ได้แปดลังครับ มันไม่พอดีหรอก แต่ว่าด้านข้างเนี่ยลังจะเกินมาประมาณฝั่งละสองนิ้ว เกินมาด้านนอก ถามว่าเป็นได้ไหม สำหรับผมไม่เป็นไรครับ เพราะผมปลูกแบบนี้ ง่ายๆครับ ระยะห่างตรงนี้ สี่สิบ เซน เนี่ย เนี่ยผมเหยียบนี้ดีกว่า เนี่ย ตรงนี้ฮะ สี่สิบ เซน ยาวสามเมตร สูงสี่สิบเซนนะผมใช้ตัวอิฐบล็อกมา ตัวตัวก้อนอิฐมารอง เพราะว่าพื้นผมไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันผมก็ต้องปรับ แต่ความขี้เกียจของผม เวลาผมปรับไม่เท่ากัน ผมก็หาเศษไม้มาใส่ แบบนี้ แบบนี้ ทำดีกว่านี้ได้ไหม ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ผมทำให้มันง่าย ผมขี้เกียจ คือผมทำไงก็ได้ให้ผักผมมีขาย แต่ว่าตรงนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าเราใช้เหล็กทำเนี่ย มันจะปรับระดับ เขาเรียกว่าระดับน้ำน่ะ มันง่าย ถ้ามันยาวเกินไปหกเมตรเลยได้ไหม ได้ครับ แต่เวลาเราปรับระดับน้ำด้วยพื้นที่ที่มันไม่เท่ากันอย่างผมกลางทุ่งนาเนี่ย มันปรับยาก ถ้าระยะสามเมตร มันก็ยังพอปรับได้ง่ายกว่า ตรงนี้ก็ไปปรับใช้เอาครับ ไม่ยาก เพราะว่าด้านช่างเนี่ยผมไม่เก่ง ผมยอมรับเลยผมไม่เก่ง แต่ว่าผมรู้แค่ว่าผมทำยังไงให้ผักผมมีขาย ผมต้องการอะไรแค่นั้น อย่างตัวเนี้ยผมก็ไปจ้างเขาทำ ค่าเชื่อมค่าตัดเขาคิดอันละหนึ่งร้อยบาท แค่นี้ครับ เนี่ยผมจะก็จะวางแบบนี้ไปเลย คือผมจะวาง เดี๋ยวผมวางให้ดูนะ ผมคิดแบบนี้ ผมคิดว่าถ้าตัวนี้มันแปดสิบ ตรงนี้สี่สิบ มันก็เหลือด้านละยี่สิบ ยี่สิบ ดังนั้นการถ่ายเทน้ำหนักสองอันก็ไหว ก็ห้าปีแล้วครับเนี่ยเข้าปีที่ห้าแล้วก็ยังอยู่ได้ คือวัสดุบางอย่างเราต้องเลือกของที่ทนจริง บางอย่างเราก็อาจจะเลือกแบบไหนก็ได้ ตรงนี้ไปปรับใช้เอานะครับ ผมเลือกตรงที่การใช้เหล็ก เพราะว่าอายุการใช้งานยาวนาน ปรับระดับน้ำง่าย แล้วก็ผิวเขาเรียบ ผิวเรียบในเวลาวางไปวางลังไปมันจะไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าผิวอย่างเป็นไม้ยูคาเนี่ยเราก็ต้องมา มาตกแต่งอีก ก็จะยากสำหรับผมนะ สำหรับเพื่อนๆหลายหลายคน บางคนก็อาจจะง่าย ก็ปรับใช้เอาครับ ก็เลยพามาดูว่าเนี่ยผมทำแบบนี้อย่างนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูเหล็กที่ใช้รองไอ้กล่องโฟมในการปลูกผัก ผมทำแบบนี้แหละครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ